พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า กิเลสนี้เป็นสิ่งน่ากลัว อย่าพึงไว้ใจ ถ้าเราจับกิเลสมาเป็นตัวเป็นตนได้ จะไม่มีที่ใส่ จะไม่มีที่เก็บ ทั่วโลกนี้ก็ใส่กิเลสไม่เต็ม แม้แต่จักรวาลที่กว้างใหญ่นี้ ก็ไม่สามารถใส่กิเลสได้หมด ถ้าจับมาเป็นตัวเป็นตนได้นะ พระพุทธองค์ทรงแสดงโทษ และความน่ากลัวของกิเลสไว้อย่างนั้น พึงเข้าใจว่า แม้จักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ก็ใส่กิเลสไม่หมด ดังนั้นกิเลสนี้เป็นสิ่ง ที่ ทำให้ผู้ที่มีอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ยังทำให้เศร้าหมองได้ ดังนั้นอย่าพึงไว้ใจกิเลส พระพุทธองค์ก็ได้กล่าวเรื่องบัณฑิต จอบเหี้ยน จอบสั้นบ้านเรานั่นแหละ จอบสั้นๆเก่าๆ แล้วก็จะมี ข้าวฟ่าง มีพันธุ์ข้าวฟ่างกับลูกเดือยอยู่ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี มีบุรุษผู้หนึ่ง มีชื่อว่า กุททาลบัณฑิต ออกบวชปฏิบัติ ถือศีลพรต อยู่ในป่า หิมวันแปดเดือน ทีนี้พอหน้าฝนมาฝนตกชุก อีกสี่เดือนน่ะ คิดถึง คิดถึงจอบสั้นๆที่เก็บไว้ที่เถียงนา แล้วก็ลูกเดือยกับพันข้าวฟ่างห่อเอาไว้ ฝนมาแล้วเรายังไงเราออกไปดีกว่า คิดถึงจอบ นั่งสมาธิก็คิดถึงจอบ แล้วก็ข้าวฟ่างลูกเดือยครึ่งทนาน จอบสั้นๆอันหนึ่ง พืชคือข้าวฟ่างอย่าเสียไปเลย ถ้าเอาไว้แล้วมันจะเสียหาย เราจะออกไปเอาจอบสั้นๆเหี้ยนๆอันนั้น เรามีที่นาอยู่มีพื้นที่ว่างอยู่ เราจะหว่านพืชทำรั้ว ในเวลาที่เมล็ดพันธุ์พืชแก่ก็จะเก็บเกี่ยว เก็บพืชได้พอประมาณท่านาหนึ่ง แล้วก็บริโภค ท่านคิดอย่างนั้นแล้วก็ออกมาทีนี้ไม่เป็นนักบวชแล้ว พอมาทำนามาทำข้าวฟ่าง หมดหน้านาทีนี้คิดถึงการบวช เพราะเคยนั่งสมาธิเคยปฏิบัติธรรม คิดถึงการบวช ก็กลับไปบวช บวชได้แปดเดือน ปฏิบัติธรรมได้แปดเดือน ฝนตกลงมาหน้านามาแล้ว คิดถึงจอบสั้นๆอันนั้นที่เก็บไว้เถียงนาอีก กับข้าวฟ่างลูกเดือยอีก ออกมาทำนาอีก ทำอย่างนั้นอยู่เจ็ดครั้ง ดูสิ จิต เพราะคิดถึงจอบอันนั้น เจ็ดครั้ง ในครั้งที่เจ็ดเนี่ย จะไม่ให้มีครั้งที่แปด คิดถึงจอบอีก หาวิธีทีนี้ คือมีทรัพย์ก็คือจอบกับพันข้าวฟ่างนั้น กลับไปที่เถียงนาน้อยอันนั้น เอาจอบกับห่อเมล็ดพันธุ์พืชนั้น เดินไปที่ฝั่งแม่น้ำ บัดนี้แหละ เราจะทิ้งจะเสียสละ เอาจอบขึ้นมาแล้วก็เอาห่อของพันข้าวฟ่างลูกเดือย มัดใส่อีกริมหนึ่ง แล้วก็จับ คิดว่าจะทิ้งก็เสียดายแวบขึ้นมา คือมันหายากไง ถ้าเราทิ้งลงน้ำเราเห็นที่เราทิ้งเราก็ต้องไปตามเก็บอีกทำยังไงดี นายกุททาลบัณฑิตมีความฉลาดทีนี้ จะไหนเลยจิตสองดวงมันสู้กันอยู่ทิ้งไม่ทิ้งทิ้งไม่ทิ้ง สรุปว่าทิ้งและจะทิ้งไม่ให้ตัวเองเห็นด้วย ก็เลยจับหมุนสามรอบหมุนอย่างแรงเลยสามรอบก็เหวี่ยงลงแม่น้ำ ทีนี้มองไม่เห็นว่ามันตกลงที่ไหน พอตกลงน้ำมองไม่เห็นเราชนะแล้วเราชนะแล้วร้องขึ้นอย่างเสียงดังเลยเราชนะแล้ว เจ้าเมืองพาราณสี บัดนั้นได้ไปปราบ หัวเมืองต่างๆและให้ตั้งแคมป์อยู่ที่ใกล้ตรงนั้น ได้เสด็จมาสรงสนานคือมาสรงน้ำ กำลังจะสรงน้ำได้ยินกุททาลบัณฑิตนี่ร้องตะโกนขึ้นว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้ว เกิดความไม่พอพระทัยนี่ใครจะมาชนะไปยิ่งกว่าเราอีกเราเพิ่งรบมานี่หัวเมืองต่างๆเราครอบครองหมดแล้ว ยังมีคนชนะอีกหรือ ทหารตามไปดู <laughs> ก็เลยพา อมาตย์ราชบริพารไปที่ตำหนักสำนักของบัณฑิตจอบเหี้ยนนี่กุททาลบัณฑิตนี่ ก็เลยไปไต่ถามธรรมดาว่าการชนะนี่เราชนะมาหมดแล้ว ฉะไหนเลย ท่านจึงกล่าวว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้ว ความชนะของท่านเป็นอย่างไรเรารบ กีทาทัพมาชนะทุกหัวเมืองมาเนี่ยเรานี่เป็นผู้ชนะแล้ว ทำไมท่านยังกล่าวว่าชนะอีก กุททาลบัณฑิตก็เลยบอกว่าการที่พระองค์ ไปรบกรีธาทัพไปรบหัวเมืองต่างๆนั้นเป็นการชนะ ที่ยังไม่ชนะอย่างแท้จริงยังไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริง เพราะว่าวันหนึ่งเขาแข็งข้อขึ้น ก็กลับแพ้ได้อีกนั่นคือการชนะภายนอกยังไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริงแต่ ข้าพระองค์นี่ ชนะใจตัวเองแล้ว ชนะความเสียดายชนะความตระหนี่ ชนะความโลภได้ และจะไม่กลับไปแพ้อีกจึงกล่าวคาถาว่า ความชนะใดๆ กลับแพ้ได้อีกความชนะนั้นมิใช่การชนะที่ดีที่แท้จริงที่ประเสริฐ ส่วนความชนะใดๆ ไม่กลับแพ้ได้อีกความชนะนั้นแลเป็นการชนะที่ดีที่เยี่ยมที่ประเสริฐที่เลิศล้ำนั่นก็คือการชนะใจตนเอง พุทธบริษัททั้งหลาย ชนะใจตัวเองหรือยังนี่พระคุณเจ้าชนะใจตัวเองได้ระดับหนึ่งแล้วนะ ถึงละทางโลกออกมาบวชได้ เจ้าทั้งหลายล่ะ เอาอย่างเช่นการให้ทานเนี่ย ชนะความโลภหรือยัง ยังอยากได้คืนไหมยังหวังผลคืนไหมนั่นคือกลับแพ้นั่นน่ะ ตอนแรกตั้งใจมีชัยชนะจะไปให้ทานจะเสียสละ มีแต่ของดีๆละเอียดปราณีต แต่พอให้ปุ๊บจิตคิดแวบอยากได้อานิสงส์แล้วอยากได้คืนแล้วแพ้แล้วนะ ไม่แพ้มากก็แพ้น้อยแล้วนะ แต่พระคุณเจ้าว่าส่วนมากจะจะแพ้กันยับเยินเพราะปรารถนากันเป็นล้านรางวัลที่หนึ่งหกล้าน ถวายทานนิดหน่อย รางวัลที่หนึ่ง สิบใบชุดใหญ่ว่าไป อันนั้นคือแพ้อย่างยับเยินเลย แต่ถ้าชนะอย่างแท้จริงนี้ เหมือนบัณฑิตที่ทิ้งจอบลงแม่น้ำนั้น ไม่เสียดายและไม่คิดจะไปเอาอีก จึงกล่าวว่าเราชนะแล้ว เราชนะแล้ว พอจิตละความโลภได้ เกิดสงบแล้วก็เพ่งลงไปที่แม่น้ำ เจอพยับแดด ได้กสิณ พอได้กสิณแล้ว เกิดอิทธิฤทธิ์เหาะขึ้นบนฟ้าแล้วก็คูบัลลังก์ เทศนาให้เจ้าเมืองพาราณสีฟัง พระเจ้าพาราณสีกับอมาตย์ทั้งนั้นฟังเทศน์เห็นอิทธิฤทธิ์ปรากฏและได้เข้าใจคำว่าชนะใจตนเองนี่คือชัยชนะที่แท้จริง คือชัยชนะที่เยี่ยมยอดนี่ เห็นการไปรบราฆ่าฟันของตนเองนี่เสี่ยงตายมากมาย และเป็นความจริงด้วย คนตายมากมาย วันหนึ่งเขาแข็งข้อขึ้นหรือกำลังเราอ่อน เขาก็มาตีเมืองเราคืนก็ไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริงอีก เจ้าเมืองพาราณสีจึงอยากมีชัยชนะอย่างแท้จริง ก็เลยขอออกบวชตาม ดังนั้นเป็นข่าวดังมากข่าวใหญ่มาก บริวารประมาณสิบหกโยชน์บวชตาม ประพฤติปฏิบัติธรรมนั่งฌานอยู่ เจ้าเมืองอีกเมืองเมืองหนึ่งได้ข่าวว่าพระเจ้าพาราณสีละทิ้งสมบัติออกบวชแล้ว เรายกทัพไปดีกว่า จะไปเอาสมบัติของเจ้าเมืองพาราณสีเพราะมีเยอะท่านออกบวชแล้ว ก็เลยยกทัพมา พอยกทัพมาแล้ว ก็ได้พูดคุยกัน ทีนี้แหละ ได้ฟังธรรมอีก ก็เลยคิดได้ว่า ธรรมดาพระราชาย่อมมีสติปัญญาเป็นเลิศ การที่เจ้าเมืองพาราณสีออกบวชย่อมมีเหตุมีนัยยะอย่างแน่นอน ท่านเป็นผู้มีอำนาจมีความเฉลียวฉลาด รบก็ชนะมาหมดแล้ว ฉะนั้นเลยจึงออกบวช จากการที่จะไปยึดสมบัติกลับได้สมบัติทีนี้ เพราะไปฟังธรรม ฟังธรรมจากกุททาลบัณฑิต ฟังธรรมจากเจ้าพาราณสี เกิดแรงศรัทธาขึ้น ออกบวชตามอีก ได้ตั้งสำนักอยู่แม่น้ำถัดลงไป เจ้าเมืองพาราณสีบวชแล้ว พระราชาออกบวชตามเมืองที่หนึ่ง เมืองที่สอง เมืองที่ถึงเจ็ดองค์ เพราะคำว่าชัยชนะอย่างแท้จริง ดังนั้นการชนะใดๆที่กลับมาแพ้อีก ยังไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริง แต่การชนะใดๆที่ชนะแล้วไม่กลับไปแพ้อีก คือชนะโมหะโทสะ ชนะใจตัวเองด้วยศีลสติปัญญานี่ จะเป็นการชนะที่ไม่กลับไปแพ้อีก จะเป็นชัยชนะที่ประเสริฐเลิศล้ำดังองค์พระศาสดาทุกประการอนุโมทนา